สวัสดีครับพบกับรายการซูเปอร์จิ๋วในวันอาทิตย์กับภารกิจท้ากับทายครับขอต้อนรับน้องๆและกองเชียร์จากโรงเรียนสวัสดีวิทยา เปิดรายการกันด้วยภารกิจความสามัคคีครับไปพบกับบอลและน้ำหวาน สวัสดีครับการกระโดดเชือกสามัคคีของเราในปีที่ 6 เพื่อค้นหาแชมป์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกำลังเข้มข้นเลยครับไปกันที่โรงเรียนสนามบินจังหวัดขอนแก่น
รายการ Super Challenge กับการค้นหาแชมป์ภาคอีสาน ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วโรงเรียนเมืองสุวรรณภูมิจากจังหวัดร้อยเอ็ดแซงขึ้นนำด้วยสถิติ 120 คน สัปดาห์นี้ติดตามการลงสนามของโรงเรียนสนามบินจังหวัดขอนแก่น
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การแข่งขันกระโดดเชือกสามัคคีมาทายสิว่าโรงเรียนสนามบินของเราจะทำสถิติได้เท่าไหร่
ตื่นเต้นครับพ่อแม่เกิดมาไม่เคยพาผมออกกล้องเลยครับ เพิ่งออกกล้องครั้งแรกนะครับเนี่ยครับสู้สู้
ครั้งแรกครับเรียกที่ 107 คน แล้วก็สำเร็จ ครั้งที่ 2 เพิ่มเป็น 115 คน แล้วก็ทำได้ ครั้งสุดท้ายโรงเรียนสนามบินเรียกที่ 121 คนเพื่อแซงขึ้นนำ จะทำได้หรือไม่ ต้องกระโดดให้ครบ 10 ครั้ง ได้หรือไม่กับ 121 คน 5สำเร็จครับโรงเรียนสนามบินจากขอนแก่นครับขึ้นนำด้วยสถิติ 121 คน สัปดาห์หน้ารู้แน่ว่าใครจะคว้าแชมป์ภาคอีสานห้ามพลาดครับ
Super Challenge ท้ากับทาย คอนนี้พี่ซุปขอท้าพวกเรากระโดดเชือกสามัคคีครับ กระโดดเชือกสามัคคีให้ได้10 ครั้งทำได้เข้ารอบครับ เริ่มครับ โดดสวยครับ ครึ่งทางครับโอ้โหกระโดดได้เยอะครับ กระโดด100 ทีได้แน่ๆครับ สบายสบายครับสบายส ได้ครับเก่งมากครับเก่งมากครับกระโดดสวยจริงๆครับยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเก่งมากเลยเก่งมากขึ้นยานอวกาศไปปกป้องโลกครับ เกมที่2จะได้ขึ้นยานอวกาศไหมครับไปเชียร์แก้มและดา สวัสดีครับวันนี้เรามีภารกิจไปท้ายกชั้นกันที่โรงเรียนประเสริฐธรรมวิทยาครับ
ท้ายกชั้นกับเกมปองแม่นเป้า ในรอบคัดเลือกครับน้องๆต้องปาลูกปิงปองให้ติดเป้ายักษ์อันนี้ให้ได้ใครทำได้เข้ารอบครับ เกมนี้ต้องแรงดีและมีความแม่นยำบางคนก็ปาไม่ถึงครับแม่หลายคนปาไม่ตรง แล้วก็ได้ผู้เข้ารอบมา6คนด้วยกัน ซึ่งในรอบสุดท้ายนี้ทั้ง6คนมีโอกาสคนละ1ครั้งใช้ปืนยิงปิงปองให้เข้าเป้าแดงนี้ให้ได้ เริ่มที่น้องอาร์ม ยิงครับ แม่แรงไป น้องภูมิ ตั้งใจเล็งเป้าแบบนี้เข้าแน่ๆโอ้โหเบาไปครับ โจอี้ครับยิง เกือบไปครับแหม่เฉียดเป้าแดงไปนิดเดียว มาถึงน้องอาร์มครับ แม่ท่าทางจะตื่นเต้นน่าดูเหงื่อแตกพลักๆเลยครับ โอ้โหแรงไป น้องก้อง จะทำได้ไหม แม่เบาไปครับ และแล้วก็มาถึงหญิงเดียวในทีมก็คือน้องหยงเล็งไปที่เป้าและ
ซุปเปอร์คิดท้ากับทาย ข้อนี้พวกเราต้องทายว่าหยงจะทำได้หรือไม่ ปิงปองลอยไปแล้วแก้มคิดว่าไงครับ
ได้ค่ะ เพราะว่าหนูเห็นมันเกือบใกล้ๆกับสีแดงแล้ว
ใกล้แล้วนะใกล้แล้วมั่นใจเป้า
มั่นใจ
มั่นใจทายว่า
ได้ค่ะ
ทำได้ทำได้จริงหรือเปล่าครับหยงครับจริงหรือเปล่าอย่าให้เพื่อนเสียใจนะ
น้องหยงจะทำได้ไหมยิง โอ้โหเบาไปครับน่าเสียดายแต่ไม่ต้องเสียใจครับรับน้ำผลไม้ตราทิโก้ซุปเปอร์คิสไปเติมพลังกันยกชั้นเลยครับ
ไม่ถูกจ้า ภารกิจนี้สนุกมากครับเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์นะครับไปพบกับมีค่าและจูนครับ สิ่งประดิษฐ์จากขวดน้ำดื่มวันนี้จะเป็นอะไรไปดูกันที่โรงเรียนกสินธรอะคาเดมี่
สวัสดีค่ะ พบกับจีน่าในช่วงซุปเปอร์ไอเดียค่ะ ตอนนี้จีน่าอยู่กับเพื่อนๆที่โรงเรียน เพื่อนๆคิดว่าขวดน้ำเอามาทำอะไรได้บ้างคะจรวดค่ะ
เครื่องกรองน้ำครับ
ที่ใส่ดินสอค่ะ แต่วันนี้จีน่ามีสิ่งประดิษฐ์ที่เจ๋งกว่านั้นมาทำค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะ ขั้นตอนแรกตัดขวดตามรอยโค้งค่ะ ตัดเสร็จแล้วได้แบบนี้ค่ะ เตรียมลูกโป่งมาหนึ่งใบค่ะ ตัดเป็นสามเหลี่ยมนะคะ เอามาข้อแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยางมารัดตรงรอบๆค่ะ แล้วก็หามาอีกหนึ่งขวดค่ะ ตัดหัวออกนะคะ เจาะรูค่ะ แล้วก็ทุกอย่างรวมกันค่ะ เพื่อนๆคิดว่าถ้าทำเสร็จแล้วมันคืออะไรคะ
ซุปเปอร์ไอเดียท้ากับถ่าย สิ่งประดิษฐ์จากขวดน้ำดื่มชิ้นนี้นะครับเมื่อทำเสร็จแล้วจะกลายเป็นอะไรครับระหว่าง 1. โคมไฟติดกระจกหรือว่า 2. บูดส่งสัญญาณครับ
บูดส่งสัญญาณค่ะ
จะส่งยังไงครับไหนลองดูครับในมุมของจูน
ตรงนี้ก็จะเป็น รูแล้วทีนี้ก็จะเป็นรูส่งออกมาทางนี้แล้วเสียงตรงนี้ก็จะออกมาค่ะ
กองเชียร์เห็นด้วยไหมครับ คำตอบของเราคือ
บูดส่งสัญญาณครับ
วูดส่งสัญญาณใช่หรือไม่ใช่มีคนเดียวที่ตอบได้ครับต้องไปถามจีน่าครับ
เฉลยแล้วนะคะ เมื่อตกแต่งเสร็จแล้วก็จะได้เป็น วูส่งสัญญาณค่ะ
มีความคิดสร้างสรรค์แบบนี้ก็รับน้ำดื่มสิงห์ไปยกห้องเลยจ้า
ถูกต้องเข้ารอบครับ เก่งมากครับ ได้ขึ้นยานอวกาศไปปกป้องโลก ดีใจใหญ่ครับ โอ้โหดีใจกันใหญ่ภารกิจต่อมาพบกับเนสต้าและเคนครับ หนึ่งในความฝันของเด็กไทยคืออยากเห็นบอลไทยได้ไปบอลโลกจะไปได้หรือเปล่าต้องชนะแก๊งขี้เกียจก่อนครับ
เอาละครับตอนนี้มาสู่การแข่งขันฟุตบอลโลกครับระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติแกงขี้เกียจครับในเกมของซูโม่มินิคุกกี้ครับเอาละครับตอนนี้ฟุตบอลอยู่ที่ทีมชาติไทยครับเคลียร์บอลมาแล้วเลี้ยงมาที่กลางสนาม ยิงอันนั้นยิงเหรอครับผมต่อไปเป็นฝ่ายของแก๊งขี้เกียจครับ ยิงเลยลูกไซโค้งปั๊บ เป็นฝ่ายของทีมชาติไทยครับยิงได้ครับ อันนี้ขนาดแท็กทีมแล้ว เหมือนไม่มีแรงยังขี้เกียจครับ ยิงครับ ต่อไป ไหวไหม เอียงกระเทศได้แล้ว เราคงชนะ และในด่านของซูโม่มินิคุกกี้อ้าว และในด่านของซูโม่มินิคุกกี้ครับไทยแลนด์ไม่สามารถคว้าแชมป์โลกไปได้นะครับรับรางวัลปลอบใจจาก
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยเกมบอลแม่นเป้า เคนหรือว่าเนสตาใครคนใดคนหนึ่งทุ่มบอลโดนเป้าหมายเข้ารอบครับ ไปครับ โอ้โห มาทิศทางดีนะครับแต่ว่าน้ำหนักไม่ได้ครับโอกาสสุดท้ายขึ้นกับเนสตาครับ ไปครับ โอ้โห โอ้โหยอดเยี่ยมครับ ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมาก ทำได้ครับเก่งมากทั้งคู่ครับขึ้นยานอวกาศไปปกป้องโลกลูกไป สนุกกันต่อกับภารกิจในช่วงซุปเปอร์เกมนะครับขอเชิญพบกับผักบุ้งและนิวครับ สวัสดีครับ ฝันที่สองของเด็กไทยบอกว่าอยากเห็นคนไทยรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันเราทำได้แน่ๆครับ
วายตายแล้วเกมที่2แล้วนะครับกับเกมของโตโร่ครับเกมนี้ความฝันของเด็กไทยเขาอยากเห็นคนไทยรักกันสามัคคีกันน้องวีกับน้องดาอ่ะไป ปึ้งโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหง่ายไปเปล่า ล่วงล่วงล่วง ปล่อยมือล่วงล่วง โอ้โห ทำได้ทั้งนั้นน่ะแม่คู่แรกทำสำเร็จครับ คู่ที่สองแล้วครับ น้องพีมกับน้องพี ไปได้ เอาไม่ไปอะคะ อ้าวแม่เหล็กอะเนี่ย เอาเฮ้ย หันหน้ามาเธอเอา น้องบิวกับน้องเมย์ปล่อยได้ครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหสามัคคีกันจริงๆ เป็นไงล่ะประกบกันเหมือนเลย ไม่แน่ไม่แน่ครับปล่อยเชือกเลยลูกปล่อยเชือกเลยเชือกพี่
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้พวกเราต้องทายว่าบิวและเมย์จะรวมใจได้หรือไม่ครับ
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมถึงไม่ได้นิว
เพราะว่าเขาจะตกแล้วเขา ขาเขาออกมาแล้ว
แต่เพื่อนเขาก็ดึงนะมั่นใจไหม
มั่นใจค่ะ
ถ้ามั่นใจทายนะทายว่า
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับบิวกับเมย์ครับเพื่อนเขานึกว่าเราทำไม่ได้อะเขาคาดการณ์ว่าเราทำไม่ได้แล้วเราทำได้หรือไม่
ปล่อยเลยนั่นแหละนั่นแหละปล่อยเลยปล่อยเลยไปไป ไป อ้าว และในด่านของโตโร่ครับรวบดวงใจสำเร็จไป2ดวง อ๋อขอโทษ คือลืมจับอ่ะ
ไม่ถูกจ้า ไม่เป็นไรเป็นกองเชียร์นะ โอ้โหโอ้โห เศร้ามากเลยอ่ะ ซุปเปอร์เกมเกมสุดท้ายพบกับก้าวและกันครับ
สวัสดีครับ
ความฝันของเด็กไทยอีกหนึ่งอย่างคืออยากเห็นยานบินอวกาศของไทยออกไปนอกโลกจะทำได้หรือไม่ไปอยู่บนดาวอังคารเลยครับ
เรามาถึงเกมสุดท้ายแล้วครับเกมของทิวลี่ตวินครับเราไปดูนักบินอวกาศคนแรกชื่อว่าน้องบังครับ ไปได้ครับน้อง ระวังหลับนะครับ นักบินอวกาศคนที่สองครับน้องโฟ ข้ามส่งลงน้ำ พร้อมแล้วไปได้ครับ เฮ้ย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  อะไร อะไร ทำได้ นักบินอวกาศคนสุดท้ายครับน้องปั๊บไปได้ครับปั๊บ และในด่านของทิวลี่ชวีนครับไปเหยียบดาวอังคารได้1คนเท่านั้นครับ
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยโจทย์เกมยานโยกเยก ใครคนใดคนหนึ่งทรงตัวบนยานโยกเยกไม่ร่วงหล่นลงมาภายในเวลา10 วินาทีถ้าทำได้เข้ารอบครับ เตรียมตัว เริ่มครับ
10 9 8 7
ไปไหนแล้ววะ ไปไหนกันนะมาทำอะไรตรงนี้
ปวดแรงมากเลย
ไม่ได้จ้า แล้ววันนี้นะครับสวัสดีวิทยาได้ไปปกป้องโลกตามทีม รวมพลังปกป้องโลกนะครับถ้าทำได้สำเร็จพี่ซุปมีอุปกรณ์กีฬาและคอมพิวเตอร์มอบให้กับโรงเรียนของเรารวมมูลค่า 30,000 บาทครับปกป้องโลกครับ เล่นใหม่ลูกเล่นใหม่ อุกกาบาตเดินทางแล้วครับ อุกกาบาตเดินทางแล้วครับเฉียวไปนิดเดียวครับโอ้โหใกล้เคียงมาก ใกล้เคียงมากครับอยู่นี่นะครับครึ่งทางแล้วลูกครึ่งทางแล้วครับ โอ้โห เกือบโดนพี่ซุปครับอุกกาบาตเดินทางแล้วครับ ทางนี้ลูกแม่นิดเดียวเฉียวไปนิดเดียวโอ้ยอย่าช้าอย่าช้าอย่าช้าแรงลูกแรงแรง มีหลายจังหวะใกล้เคียงมากครับแต่ว่าเฉียวไปเฉียวมาประชากรบนโลกจ๋าเปลี่ยนทรงผมกันเถอะเนาะ มาเป็นสมาชิกแฟนเพจซูเปอร์จิ๋วกันดีกว่านะครับค้นหาคำว่าซูเปอร์จิ๋วใน Facebook คลิกไลค์หรือว่าถูกใจเท่านี้ก็ได้เป็นสมาชิกของเราแล้วนะลืมแวะทักทายกันด้วยที่แฟนเพจพี่ซุปซูเปอร์จิ๋วครับและขอฝากแฟนเพจน้องใหม่นะครับช่วยเข้ามากดไลค์กันด้วยนะครับซูเปอร์จิ๋วแมกกาซีนจ้า พบกับซูเปอร์จิ๋วได้ใหม่ทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์วันนี้ลาไปก่อนครับ